ตกปลาอยู่ดีๆครับพวกลอกหมึกอีกแล้ว แม่ง
Yo,
โดนปีศาจ
all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light.
งัดมา
I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet.
งัดมางัดมา
Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยดูดิ
Ay, I think I need to be on something medication.
อุ้ย เด้งอะเด้งอะเด้งอะโอ้โห
I think I need to figure out the segregation.
โดน จะ บ้าตาย
I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated.
น้องแมนน้อง แมน น้องแมนได้กด น้อยได้กดน้อย
Intoxicated, every night faded, just so I could sleep thinking that it's fading.
โยชิคารี่ครับ เลดดัต
I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I created. I have dreams where my life is devastated.
สาวสาวใช้โยอะไรตกหมึกเนี่ย
Feel so real that I wake up shaking.
ยังเป็น 1.8 ค่ะ
Need thicker skin cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying.
ไซ บอลครับ
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo.
ครับสวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโมครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาลงเรือครับ จะออกไป ตกหมึกแล้วก็ ตกปลาด้วยนะครับ วันนี้จะมีผลงานอะไรบ้างหรือเปล่าก็ ค่อยมาติดตามรับชมนะครับก็ยังไม่มั่นใจเลยครับว่าจะ โดนอะไรบ้างนะครับยังไงก็ฝากรับชมด้วยนะครับ
Thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external.
พร้อมออกลุยกันแล้ว
Not trying to throw shade, no way. I'm just trying to find the meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud.
แม่ง โดนปีศาจ
เบอร์นี้เอาอยู่พี่คิง
ต้องเลี้ยงเอา พี่ใส่สายเล็กด้วย โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
เล่นปลาดูมันก็
ไม่ใหญ่อาม ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ โหไม่ยอมว่ะ ช็อก8เอง ช็อก8สาย PE 0.4 ลอยแล้ว
มีสวิงไหม
โห เฮ้ยเข้าเรือเฉย
ยินไปหัว เอาเบ็ดลอดคันหัว
จอดเรือไม่ทันไรเลย
ไม้เดียวเลย
ไม้เดียวจริงๆ การตกปลาคือการพักผ่อนไม่จริงฮะ โหไม่กล้าปิดเบรกเลย
เร่งหวานๆไป
สายเล็กสายเล็ก
แถวนี้มันจะมีพวกไอ้เกาะไอ้เปีย
ขึ้นแล้ว
ปลาอะไรเนี่ยขอดูหน่อย
ไอ้
น่าจะไอ้เปียเปล่า
เปีย เปียเปีย
แบนเลย
ใหญ่
เปียใหญ่เลย อันนี้เปียวงใหญ่ครับ
เอาพวกคุณรออะไรประกอบเบ็ดสิครับ
เล่นฝาไม่เป็น
เล่นเลย
หุยโฉมว่ะ โฉมป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เกาะไอ้เกาะ
ฮะ เดี๋ยว หุยไซโลอ่ะ
ไอ้เกาะไอ้เกาะ
สวิงไม่ได้เอามาอีก
ตอนแรกอะเตรียมมาแล้วมันพลาดอยู่บนเรือใหญ่เอออย่าง
แล้วจะเอาขึ้นไงพี่
เหี้ยไม่ได้
สวิงไม่ได้เอามาอีก
ตอนแรกอะเตรียมมาแล้วมันพลาดอยู่บนเรือใหญ่
แล้วจะเอาขึ้นไงพี่
ดึงจับสายจับสาย
จับหาง จับหางจับหาง
จับหางก็ได้
อะไรมันบาดปะ
โอ้ย
ไม่บาดนี่ขึ้นมาแล้วโอ้โห
ไม้เดียวด้วย
ไม้เดียวทุกคน
กลับได้เลย
อุ้ย
ดึงจับสายจับสาย
จับหาง จับหางจับหาง
จับหางก็ได้
อะไรมันบาดปะ
ไม่บาดนี่ขึ้นมาแล้วโอ้โห
เดียว
ไม้เดียวทุกคน
กลับได้เลย
อุ้ยมันมีอะไรแหลมๆมั้ง
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยว
ไปจับ
ใจเย็น
มันมีอะไรแหลมๆมั้ง
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวพี่เอง
ใจเย็นเอาจับหางจับหาง
เองอ้อมไปฝั่งนู้นอย่ายกเดี๋ยว
จับหาง ไม่ได้ยกไม่ได้ยก
ไม่โอ้โห
ไหน ถ่ายรูปอาร์มหน่อยดิอาร์มถ่ายอาร์มถือเลย
เอาเลยเอาเลยเพื่อน
อย่าไปยั่วพี่อา
ไปนั่งหัวเรือก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
นั่งหัวเรือเอียงข้างดิ
เออ
เออ
ตกปลาคือการพักผ่อนครับ
ของไอ้นะ
อ่ะถ่าย
กำ
ไอ้เหี้ยปล่อยถึงพื้นซัดเลย
เดี๋ยวนะ
มีใครเอาผ้ามามั่ง
ไม่มีอ่ะ ไอ้ครีมก็ไม่ได้มา
อ๋อ
ยืนนั่ง
เห็นไหม
อย่าก้มอ่ะมองไปไกล
เอออย่าก้มมองไกลๆมองไกลๆ
ออกเรือครั้งแรก
ใช่เหรอพี่
นี่
เออพี่ไม่เคยออกอ่ะ
ใช่ถ่ายออกเลยครั้งแรก
นี่ไม่มีคลื่นนะเนี่ยขนาด
กินยาไปแล้ว
เดี๋ยวว่าด่า
เออใส่มีนั่นไหมล่ะใส่ให้น้องมันได้ตก
โอ้โหพี่ผมจะเล่นได้เหรอ
ก็ลอง
กลัวเอาไม่อยู่เลย
เล่นเลยมันเลี้ยงอยู่ที่การ
เออมันต้องลองเออ
เฮ้ยใส่ไหนได้วะเนี่ยใส่กระติกเลยเนาะ
จะหักไหมอะฟันอะ
ฮะ
มันจะหักไหม
พื้นจริง
น่าจะเก่าว่ะ
ไม่อันนี้ตัวเล็ก
เฮ้ยกะลีซีกาด
อือหือ gripper ครับ gripper
กะลีซี
นะ เปิดให้พี่นะ
เนี่ย
นั่นแหละ โอ้ยน้ำสวยมากกระท้าย เห็นปะ โอ้ย
มันดีวะ มันแลดูมันอ่ะ
เออ
วู้ฮู้ สีขนจ้า ดิปเปอร์5 กรัม ดิปเปอร์5 กรัม
เอาใส่
ขี่ไปไหนวะ
ไม่ใส่ห้องปลาเป็น
ฮะ
ใส่มั่วหมดเลยทั้งน้ำทั้งอะไรทีเนี้ย
จะคาวนะพี่
ไม่เป็นไร เขาก็ใส่กันแบบนี้
เฮ้ยยังไม่ตายไม่จริงไม่จริง
กูยังมัดไม่เสร็จ
<laughs> อามเร็วเร็วเร็ว โอ้ย
ไม่อยากตีไอ้เที่ยวโดน
เร็วเร็วโหแม่งยั่วเว้ย เด็กมันยั่ว
แมนเปลี่ยนเลย พี่ชิงมา
ฮะ
ไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหนเอาละเริ่มละหมั่นไส้ละ ขึ้นเยอะเกินอ่ะ
เด็กมันยั่วครับเด็กมันยั่ว
เอาตัวเดิมเหรอ
ตัวเดิมเลยพี่
ตัวตาเป็ดด้วยตาเป็ดอยู่ข้างนอก
จะลองดูทีเผื่อมันโดนจะได้ คอนเทนต์ ปล่อยหน้าเหมือนเดิมไหมใช่ไหมพี่
ใช่ปล่อยตกแบบนี้ไงน้องดู
อยู่ไหนอยู่ไหน
อีกแล้ว ขอโยนแบงหน้าเลยโยนแบงหน้าอุ้ยเก๋า
ตีไปเลย
ต่อน้อยเหรอ
โอ้ย
ปล่อยมันเถอะ
ตัวนี้ปล่อยดีกว่า
เก่าน้อย
เออ
นี่ครับ ดิปเปอร์5 กรัมครับ ของค่ายซูเปอร์จิก
อะไรนะตี ปล่อยปุ๊บ ก็ไงเว้ย
ยกยกเคาะเคาะ เดี๋ยวแม่งมันล่อเอง โอ้โห ใครสตาร์ท
ใครยิงสว่านวะ
ใครสตาร์ทเครื่องเรือ
น่าจะแบตไม่ค่อยมีอะ
เอาน้ำแข็งออกดิใส่ปลา ใจเย็นเนี่ย เฮ้ยดูดิว่าอะไรแมนโดนอ่ะ
เอ้ยแมนโดนแล้วเหรอ
แมนยังโดนอ่ะ
โดนปลาเก๋าตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย
ตื้ออยู่ โดนเก่าปะเนี่ยน้อง
เอ้ยจังไดเนาะ
เป็นไงเป็นไงเก่าเปล่า เหมือนมันกดอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยกุดว่า
ว่า
อุ้ย
กุดกุดโอ้โหย
อุ้ย
โห
ขึ้นเรืออยู่แล้ว
กุดไซส์สวยด้วยอุ้ยนี่มาแล้วดิวดิขอเจิกเจิก
แม่งมันว่ะ
ถ่ายได้ปะ
อืมอืมอืม เฮ้ยเอาไม่อะไร
หามันวิ่งเว้ย
มองแล้วไม่เห็น
ถ่ายอุ้ยถ่าย
โอ้ยกุดไซเมื่อกี้สวยนะ
อืม
อุ้ยข้างหลังก็โดน อะไรโดนอะไรฮะเฮ้ย กลมครับกลมครับนี่ไหนเอาโชว์หน่อย
โอ้ตัวใหญ่นะ
ใช้อะไรอะ
คือเป็นจริงครับ
super jig ไหน อุ้ย super jig 7 กรัมนะครับดูโอ้โห เคาะยกยกใช่ไหม
พอยกยก แล้วก็ติดหิน
แล้วก็ติดหิน
เอานี่ไหม
อืม
อุ้ย
แต่นี่ก็เล่น
อืม
เก๋าแน่
หูยกุดว่ะ กุดกุด น้องแมนน้องแมน น้องแมนได้กุดได้กุดน้อยได้กุดน้อย
กดน้อย
เมื่อกี้ตัวสวยอ่ะ
ใช่
หินที่กลับไปไหนหมดหรอวะ
พี่ ขอครีมหน่อย ไม่กล้า
โอ้โห
ทีมอยู่ที่
โดนอะไรอีกแล้วครับทุกคน
ยากป่ะพี่ ผมว่า
โอ้โห
เฮ้ย
กระเด้าจังทำไมกระเด้าอย่างวะเนี่ย
ไอ้เกาะไอ้เกาะไอ้เกาะไม่เกาะไอ้กบ
กระเด้ามากเลย ยอมแล้วยอมแล้ว
ไม่ได้เลย
โอ้โห
ปล่อยด้วยแมนอะ ขัดไฟ
โอ้ยสีขนครับ
เฮ้ยอยากโดนใช้เนี่ย
อุ้ยตัวนี้สวยเธอระวังหลุด
ท้ายลบ
สวยสวยสวย
ไอ้
โดนแต่กุดเลยอะ
ปล่อยหน้าดินเยอะเกิน
เอามา
super jig ครับ5 กรัมครับนี่เป็นไง
ตัวของเขา
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยตอนนี้โดน รอบลำแล้วตอนนี้ ไต่ครับไต่ไต่ ไต่โดนแล้ว
ไหนมั่ว มาแล้วตามเรือมา
โอ้
โอ้ย
อาร์มเล็ก
หลุด
ของอาร์มเล็กใช่ไหม โอ
มาอีก้ตัวครับดูดิ
ย อันนี้ตัวใหญ่
เป้งเลยอ่ะโอเค super jig 7 กรัมครับสีชมพูด้วย
ดึงเข้าอีกแล้ว
นี่ไง โอ
อุ้ยตัว้เล็ก
ยตัวเท่านี้
ตัวเดิมแน่เลย
ตัวเท่านี้ดูโหดูดิ แม่งโฉบแบบโคตรแรง
ตัวเดิมมะเนี่ย
โฉบแบบโคตรแรงเลย
ใช่แน่เนี่ย
ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าเล็กกว่าเดิมอีกมั้ง
ไหนเอาที่จับปลาให้หน่อย
รอบหน้าถ้ามาก็เสียค่าเตรียม อะไรมาไว้
ปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะท้ายไปปล่อยปล่อยปลา ปล่อยไปก่อนครับ ยกยกเคาะเคาะ นั่นไงนั่นไงยังไม่ทันอะไรเลยโฉบกูแล้ว ไม่ตามมากัดด้วย นี่โอ้โหเก๋าชัวร์ อ้าวแม่งโดนเลย เฮียเราหลุดสองที
เล็กๆเหรอวะ ไม่ใช่หรอก
หลุดสองที ใสสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่
อยากลองเล่นโดนนะ
เหม็นเขียวไหมไต เหม็นมือเฉยเลยอะ
ย่อ
งัดมา
ไอ้เก๋า
งัดมางัดมา
ค่อยๆค่อยๆใจ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ปลาเขาหลุดไปแล้ว
อุบอุบ ไปอุบ
อ๋อแล้วทำไม
ชิคลี่
ถ่ายอยู่
เราหันกล้องมาที่
หมึกหอมมาครับชิคเอ้ย โยชิคารี่ครับเลดดอทครับ
นี่อาร์มโดนแล้วเว้ย
นี่
โดนอีกแล้วอันนี้อะไรจิก ยามา อย่ามาซ่า
เฮ้ยแม่งเปื้อนเรือเลยว่ะ
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรหรอก
เขาโดนกันแล้ววะ
อะไรวะ นี่มา
เอาว่ะเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีแม่งมีเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่เหรอ
เออใหญ่ใหญ่ ใช้กุ้งตัวเบลอเลย
เหลือเราสองคนนะ
โอ้โหหยิบโทรศัพท์ตาย
เหลืออาร์มด้วย
มาถือให้มาเดี๋ยวถ่ายให้มา
เอา ปะ โอ้โห หลุด
ใจมันคนตึงขนาด ก่อน ที่ก่อตัวเอง
เดี๋ยวมาแล้ว
นี่ครับผม ชิคเกอรี่ครับลายใหม่ครับ two-tone ครับ
ของแท้ ตกปลาอยู่ดีๆครับพวกล่อหมึกอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย ดูดิ
ไม่ต้องยกเลย
ถ่ายคลิปหน่อยดิ หมานอยู่คนเดียวกินอะไรเข้าไปวะเนี่ย กินปลาพิโชดิ
เฮ้ยโดน โดนอันนี้โดน
โดนกัน
ใช่ป่ะ
อุ้ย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 ดูดิโอ้ยเด้งอะเด้งอะเด้งอะ
เดิมเลย
เออ
เด้งอะเด้งอะ
เธอเอาขึ้นให้หน่อย
เดี๋ยวพอ
ใจเย็นเดินถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
เดี๋ยวเดิน เสียวที่ไหน ไปแกไปแกไปแก
อุ้ย
ถ้าตอนแรกมันดึง
แฟนพี่ตกเก่งกว่าพี่อ่ะ
เขาโดนกันรอบลำแล้ว
จำได้ไหมว่ามันบอกว่าถ้าใครได้ก่อนต้องอะไรนะ
อ๋อได้ยินอยู่นะ
ต้องอะไรนะ
อะไร ไม่รู้ จำไม่ได้
กลับอะไรนะ
ฮะ สาวสาวใช้โยอะไรตกหมึกเนี่ย
แจ็คเบ้1.8ค่ะ
อือหือ
หวานหวานเลย
ไซบอร์ดครับ ดีครับ เอาเมืองดีครับ โอ้โหมึงหลุด จะบ้าตาย โอ้ ฟ้าก็หลุดหมึกก็หลุด
เปิดหวานรอเล่นเลยเนี่ยแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
ไวแบบรอเลย
มันตาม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 
น่าจะตาม
มันตามมันตาม
โยเบอร์อะไรครับเนี่ย
25 25มันตามตาม
แต่มันจะได้ไม่เลื่อน
นี่จับหลุดนี่
เฮ้ยตรงนี้มันกินดีอยู่นะพูดถึง
กินดีกว่าทุกตรงเลยพี่
เออ
มีไซส์ทุกตัวเลย
ไม่ มันจะอยู่เป็นฝูง
โอ้เนี่ยครับน้อง
เฮ้ยมันหรือเปล่า
ๆมือครับโอ้
โอ้โห
เฮ้ย
เราหรือเปล่า
มือครับมือครับ
พร้อมเปล่า อะไรนะใช้อะไรเนี่ย
โอ้ยหำก็ใหญ่ได้ตัวน้อย
น้าใช้อะไรครับเนี่ย
ชิคารี่ครับชิคารี่ครับ นี่ครับผลงานชิคารี่ 2.5 ครับเฮ้ย เดี๋ยว
นี่ปลา
ไซส์มันสวยเนาะ
ใสสวยอยู่
ชอบเออ
สวยมาจากฝั่งนี้
นี่ ชิคารี่ 2.5 ครับนี่
เฮ้ย
สวยๆเลย
ปิดเบรกก่อนปิดเบรกก่อนปิดเบรกอัด นี่โดนเหมือนกันครับ
เฮ้ยข้างหลังก็โดนว่ะ
ของฉันหลุดไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยหลุดย้อนไหม
มัน
ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินตุ๊บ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 ไปหมดเลย
เออ
หลุดเลย เอ้า
หาชอบมาดิ
เฮ้ย ยาวมาทำงานเฉย
พอที่ไหม
นี่ไง
โหอามันซัดอีกแล้วว่ะ
บอกเมียแล้ว
บอกเมียมาหาหมึกไปผัดกะเพรา โดนคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้โหแล้วดูว่าไซส์เดิมเลยพี่
เออไซส์ใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ
ไหนไปดูดิ โอ้ยใสสวยว่ะ ไหนอาร์มโชว์กล้องหน่อย 2.5
โอ้โห
ไต่เอาอีกแล้ว
ไซส์เดิมเลย
ไต่เล่นอีกแล้ว ไต่ไม่แบ่งให้ลูกทีมตกเลยอะ
ก็แบ่งแล้วนี่เรียกนะเนี่ยขนาดเรียกก็ไม่อยากให้มันจับนะเนี่ย
โอ้โหใสสวยใสสวยไหนไหนไหน
อืมไซส์
ไซส์มาไซส์เดิมๆเลย
โอ้ยสวยเลยอะ
อะไรอ่ะ
ไหนอาร์มเอามาดูใกล้เนี่ย
โดนเหรอ
โหดูดิอาร์มโดนอะตัวเบลเลอร์เลยทุกคน
โดนกันพี่
ใครโดนใครโดน
ตามโดน
อาร์มน้อยโดนเหมือนกันนี่
อยู่ข้างหลังวะ
เปิดเบรกหน่อย
ใหญ่ป่ะ
อ๋อจะยีจะเพี้ยงเปล่า
เออ ไม่เอาให้ตีเลยนี่มาถ่ายคลิป
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับไง
มายัง
มาแล้ว
ปล่อยสายหน่อยปล่อยสายหน่อย ไหนมาโชว์หน่อย โอ้ดูดิมันโดนคู่เลย หลังเรือหลังเรือ
อ้าวพี่เอง
น่าจะใช่
อุ้ยกุดครับกุด
โดนกัน
กุดสวยเลยกุดสลัด dipper 10 กรัม
คลิปนี้ถึงจะมีเวลาออกมาตกปลาตกหมึกแค่แป๊บเดียว ก็ไม่แป๊บหรอกครับ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ก็ยังพอได้มีผลงานแล้วก็
โอ้ ใจสวยไหม
พอได้แบบสนุกครับ คลิปนี้ก็สนุกมากเลยครับ ก็คลิปนี้ผมก็ลากันไปกับเจ้าปลากุศลาดตัวนี้นะครับ
ครีมอยู่ไหนวะ
เอาไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
กุดสลัด